เผลอคือแพ้ โดยหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต ในชีวิตประจำวันของเรา ส่วนใหญ่ เรานี่แหละจะแพ้ใจตัวเองโดยที่ไม่รู้ตัว แพ้ความโกรธตอนมีคนพูดไม่เข้าหู แพ้ความอยากเวลาเห็นของถูกใจ แพ้ความฟุ้งซ่านเวลาจะทำสมาธิ บางทีแพ้แค่ความคิดนิดเดียว แต่ชีวิตเสียศูนย์ทั้งวัน เพราะเราเผลอให้กิเลสมาควบคุมใจแทน ความเผลอนี่แหละครับ คือช่องโหว่ใหญ่ที่สุดของมนุษย์ เพียงเราใจลอยแป๊บเดียว ความคิดลบก็เข้ายึดพื้นที่ได้ทันที ครูบาอาจารย์จึงสอนว่า อย่าปล่อยใจไปตามอารมณ์ ให้หันกลับมาดูกาย ดูใจตัวเอง ไม่ต้องไปโทษสถานที่ ไม่ต้องไปโทษคนอื่น เพราะกิเลสมันเกิดขึ้นที่ใจของเราเอง และธรรมะก็อยู่ที่ใจของเราเหมือนกัน จะชนะได้ ก็ตรงที่เรารู้ทันใจตอนที่มันเผลอนี่แหละครับ การฝึกสติ การพิจารณากาย การดูใจ จึงเป็นเหมือนการเฝ้าประตู ถ้าเผลอเมื่อไหร่ กิเลสมันก็วิ่งเข้ามาทันที เพราะฉะนั้น อย่ามองว่าการฝึกจิตเป็นเรื่องไกลตัว มันอยู่ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ตื่นจนหลับ คนที่ระวังใจได้ไม่แพ้อะไรง่ายๆ แต่คนที่ปล่อยใจเรื่อยเปื่อย ตั้งแต่ก่อนเริ่ม เรามาฟังคำสอนของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ว่าจะเริ่มต้นดูใจและทำอย่างไรจึงจะไม่เผลอกับกิเลส ซึ่งคำสอนของท่านในคลิปนี้ ผมได้นำมาจากหนังสือชีวประวัติ และคำสอนจากหลวงปู่ขาวอนาลโย โครงการหนังสือบุรพาจารย์เล่ม 4 เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัย หลวงปู่มั่นท่านสอนไว้ว่า การดูกิเลสและแสวงธรรม ท่านทั้งหลายอย่ามองข้ามใจ ซึ่งเป็นที่อยู่ของกิเลส และเป็นที่สถิตอยู่แห่งธรรมทั้งหลาย กิเลสก็ดี ธรรมก็ดี ไม่ได้อยู่กับกาลสถานที่ใดๆทั้งสิ้น แต่อยู่ที่ใจ คือเกิดขึ้นที่ใจ เจริญขึ้นที่ใจ และดับลงที่ใจ ดวงที่รู้ รู้อยู่นี้เท่านั้น แม้ธรรม ถ้าแสวงหาที่ใจ ก็จะมีวันพบโดยลำดับของความพยายาม สถานที่กาลเวลานั้น เป็นเพียงเครื่องส่งเสริม และเครื่องกดถ่วงกิเลส และทำให้เกิดขึ้นและเสื่อมไปเท่านั้น เช่นรูปเสียงเป็นต้น เป็นเครื่องส่งเสริมกิเลสที่มีอยู่ในใจ ให้เจริญยิ่งขึ้น และการเข้าบำเพ็ญในป่าในเขา ก็เพื่อส่งเสริมธรรมที่มีอยู่ในใจ ให้เจริญยิ่งขึ้นเท่านั้น กิเลสแท้ธรรมแท้อยู่ที่ใจ ส่วนเครื่องส่งเสริมและกดถ่วงกิเลสและธรรมนั้น มีอยู่ทั่วไปทั้งภายในและภายนอก ฉะนั้นท่านจึงสอนให้หลบหลีกปลีกตัวจากสิ่งยั่วยวนกวนใจ อันจะทำให้กิเลสที่มีอยู่ภายใน กำเริบลำพอง มีรูปเสียงเป็นต้น และสอนให้อยู่ในที่วิเวกสงัด เพื่อกำจัดกิเลสชนิดต่างๆด้วยความเพียรได้ง่ายขึ้น อันเป็นการย่นวัฏฏะภายในให้สั้นเข้า ด้วยเหตุนี้ การแสวงหาที่อยู่อันเหมาะสมเพื่อทำความเพียรสำหรับนักบวช ผู้หวังความพ้นทุกข์ภายในใจ จึงเป็นความชอบยิ่งตามหลักธรรม ที่พระพุทธเจ้าผู้ทรงเห็นภัยประจักษ์พระทัย ประทานไว้เพื่อหมู่ชน เพราะการอยู่ในที่ธรรมดา กับการอยู่ในที่แปลกๆเปลี่ยวๆ ความรู้สึกในใจดวงเดียวกันนั้น มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสถานที่อยู่เสมอ ไม่แน่นอน ยิ่งพอทราบว่า จิตมีอาการชินชาต่อสถานที่เท่านั้น ผู้เป็นนักสังเกตตัวเองจะทราบได้ทันที และรีบเปลี่ยนแปลงยกย้ายสถานที่เพื่อความเหมาะสม ไม่นิ่งนอนใจ อันเป็นการเปิดโอกาส ให้กิเลสสั่งสมกำลัง เพื่อทำลายตนโดยไม่รู้สึกตัว การแก้เหตุการณ์ด้วยความไม่ประมาทได้ทันท่วงที กิเลสย่อมไม่มีโอกาสก่อตัว และสั่งสมกำลังขึ้นทำลายจิตและธรรม ซึ่งอยู่ภายในใจดวงเดียวกันได้ และมีความก้าวหน้าไม่เสื่อมคลาย ผู้ปฏิบัติเพื่อความเห็นภัย ต้องเป็นผู้มีสติ ระลึกรู้อยู่กับใจตลอดเวลา ไม่พลั้งเผลอได้เป็นการดี ความไม่พลั้งเผลอนั่นแหละ คือทำนบป้องกันกิเลสต่างๆที่ยังไม่เกิดไม่ให้มีโอกาสเกิดขึ้นได้ ที่มีอยู่ซึ่งยังแก้ไม่หมด ก็ไม่กำเริบลำพอง และทำความพยายาม กำจัดปัดเป่าด้วยสติปัญญาศรัทธาความเพียรไม่ลดละท้อถอย สถานที่ใดจิตกลัวและมีสติระวังตัวดี สถานที่นั้น คือป่าช้าเผากิเลสทั้งมวลด้วยตปธรรม คือความเพียร มีสติปัญญาเป็นเครื่องมือเผาผลาญทำลาย คำว่าฌานก็ดีสมาธิก็ดี ปัญญาก็ดี วิมุตติหลุดพ้นก็ดี และคำว่ากิเลสเสื่อมอำนาจก็ดี กิเลสตายไปโดยลำดับไม่มีกำหนดสถานที่เวลานาทีก็ดี หรือกิเลสตายไปจนหมดสิ้นภายในใจก็ดี จะปรากฏประจักษ์ใจในสถานที่บำเพ็ญอันถูกต้องเหมาะสม ของผู้มีความเพียรเป็นไปด้วยความรอบคอบนั่นเอง ไม่มีที่อื่นเป็นที่เกิดและดับของกิเลสทั้งมวล โปรดทราบอย่างถึงใจว่า ธรรมเจริญณที่ใด กิเลสย่อมเสื่อมและดับสูญไปณที่นั้น คำว่าที่ใด นักปฏิบัติทั้งหลายพึงทราบว่า คือที่ใจดวงเดียวเท่านั้น ฉะนั้นจงพากันห้ำหั่นฟันฝ่าฆ่ากิเลส ด้วยความกล้าตายในสนามรบคือใจ โดยอาศัยสถานที่เหมาะสมเป็นเครื่องหนุนกำลัง เพื่อชัยชนะเอาตัวรอด เป็นยอดคนด้วยประโยชน์แห่งความเพียรของตน อย่าหันเหเรรวนว่ากิเลสกองทุกข์จะมีอยู่ในที่อื่นใด นอกจากมีอยู่ในใจดวงเดียวเท่านั้น เท่าที่ปฏิบัติมาตั้งแต่ขั้นเริ่มแรก ซึ่งเป็นไปด้วยความตะเกียกตะกายลูบๆคลำๆเพราะขาดครูอาจารย์ผู้อบรมสั่งสอนโดยถูกต้อง จนได้มาเป็นครูบาอาจารย์สั่งสอนหมู่คณะ กลับได้เห็นกองทุกข์และความแปลกประหลาด พร้อมกับความอัศจรรย์เกินคาดทั้งหลาย ที่ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นมาก่อน แสดงขึ้นณที่ใดเลย นอกจากแสดงขึ้นที่ใจดวงเดียว ซึ่งเป็นที่เกิด และสถิตอยู่แห่งธรรมกิเลสทั้งหลายนี้เท่านั้น และมีทุกข์กับสมุทัยที่มีอยู่ในใจของเราของท่านแต่ละรายนี้เท่านั้น เป็นสิ่งที่มีอำนาจมากเหนือสิ่งใดๆในโลกทั้งสาม ที่สามารถปิดกั้นทางเดิน เพื่อมรรคผลนิพพานได้อย่างมิดชิด แม้เครื่องมือ ทำการขุดค้นบุกเบิกทุกข์สมุทัย เพื่อมรรคผลนิพพาน ให้ปรากฏขึ้นอย่างเปิดเผย ก็ไม่มีอะไรในสามโลก ที่สามารถยิ่งไปกว่านิโรธกับมรรค ซึ่งมีอยู่ในใจดวงเดียวกันนี้ เรื่องมีอยู่เพียงเท่านี้ อย่าไปสนใจคิดถึงการสถานที่หรือบุคคลใดๆว่าเป็นภัยและเป็นคุณ ให้เสียเวลาและล่าช้าไปเปล่า โดยไม่เกิดประโยชน์อะไร ยิ่งกว่าการคิดเรื่องกิเลสกับธรรม ซึ่งมีอยู่ในใจ จะผิดพระประสงค์ของความมุ่งหมาย ของศาสดาผู้ประทานธรรมสอนโลก ด้วยความถูกต้องแม่นยำมาตลอด และเกี่ยวกับเรื่องการภาวนานั้น หลวงปู่มั่น ท่านย้ำเตือนเสมอ ไม่ให้ศิษย์ประมาทโดยละความเพียร การแนะนำให้ศิษย์ปฏิบัติภาวนานั้น หลวงปู่มั่นท่านย้ำเสมอว่า จะใช้บทพุทโธเป็นบทบริกรรม สำหรับผูกจิตก็ได้ เมื่อจิตสงบลงเป็นสมาธิแล้ว ให้วางบทบริกรรมเสีย แล้วพิจารณากายต่อไป ในการพิจารณากายนั้น หลวงปู่มั่นท่านสอนดังนี้ ในการพิจารณากาย เริ่มแรกให้พิจารณาเพียงส่วนใดส่วนหนึ่ง ที่เราสามารถที่จะเพ่งพิจารณาได้อย่างสะดวกในอาการ 32 เมื่อพิจารณาจนเกิดความชัดเจน กลับไปกลับมา หรือที่เรียกว่า โดยอนุโลมปฏิโลม จนหายสงสัยในจุดที่พิจารณานั้นแล้ว จึงค่อยเปลี่ยนเป็นจุดอื่นต่อไป อย่าพิจารณาเป็นวงกว้างทั้งร่างกาย เพราะปัญญายังไม่แก่กล้า ถ้าพิจารณาพร้อมกันทีเดียวทั้งร่างกาย ความชัดเจนจะไม่ปรากฏ ต้องค่อยเป็นค่อยไป เมื่อพิจารณาจนเกิดความชำนาญแล้ว ถ้าเราเพ่งปัญญาลงไปจุดใดจุดหนึ่ง ความชัดเจนจากจุดอื่นๆก็จะปรากฏเป็นในเดียวกัน เมื่อพิจารณาพอสมควรแล้ว ให้น้อมจิตเข้าพักอยู่ในความสงบ เมื่อพักอยู่ในความสงบพอสมควรแล้ว ให้ย้อนกลับออกมาพิจารณาร่างกายอีก ให้เจริญอยู่อย่างนี้ จึงจะเจริญทางด้านปฏิบัติ เมื่อจิตมีความชำนาญเพียงพอแล้ว คำบริกรรมพุทโธก็ไม่จำเป็น เพียงกำหนดจิตก็จะสงบเข้าสู่สมาธิได้ทันที ผู้ปฏิบัติจิตภาวนา ถ้าส่งจิตออกไปภายนอกจากร่างกายแล้ว เป็นอันผิดมรรคภาวนา เพราะบรรดาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงสั่งสอน ประกาศพระศาสนาอยู่ตลอดพระชนชีพของพระองค์นั้น แนวการปฏิบัติไม่พ้นจากกาย ดังนั้น กายจึงเป็นสนามรบ กายจึงเป็นยุทธภูมิที่ปัญญาจะต้องค้น เพื่อทำลายกิเลสและกองทุกข์ ซึ่งจิตของเราทำเป็นธนาคารเก็บสะสมไว้ภายใน หอบไว้ หาบไว้ ห่วงไว้ จนนับภพนับชาติไม่ได้ สัตว์ทั้งหลายไม่ว่าชนิดใดในสังสารวัฏนี้ ล้วนแต่ติดอยู่กับกายนี้ทั้งสิ้น ทำบุญทำบาปก็เพราะกายอันนี้ มีความรักมีความชัง มีความหวง มีความแหน ก็เพราะกายอันนี้ เราสร้างทรัพย์สมบัติขึ้นมา ก็เพราะกายอันนี้ เราประพฤติผิดศีล ประพฤติผิดธรรม ก็เพราะกายอันนี้ ในการบวชพระ พระอุปัชฌาย์ที่จะให้ผ้ากาสายะแก่กุลบุตร ผู้เข้ามาขอบรรพชาอุปสมบท ก็สอนให้พิจารณา ผมขนเล็บฟันหนัง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย เป็นส่วนที่เห็นได้โดยง่าย เหตุที่ต้องพิจารณากายในการปฏิบัติภาวนานั้น หลวงปู่มั่นท่านสอนไว้ว่า กายนี้จึงเป็นทั้งเหตุและเป็นทั้งผล มรรคผลจะเกิดขึ้นก็ต้องเกิดขึ้นจากกายนี้แหละ กายนี้เป็นเหตุ กายนี้เป็นผล เอากายนี้แหละเป็นมรรคเครื่องดำเนินของจิต เหมือนกับแพทย์ทั้งหลาย จะรักษาเยียวยาคนป่วยได้ ต้องเรียนร่างกายนี้ให้เข้าใจถึงกลไกทุกส่วน จึงจะสามารถรักษาคนไข้ได้ ไม่ว่าทั้งอดีต อนาคต และปัจจุบัน วงการแพทย์จะทิ้งร่างกายไม่ได้ ถ้าวิชาแพทย์ทิ้งการศึกษาระบบกลไกของร่างกายเสียแล้ว ก็เป็นอันศึกษาผิดวิชาการแพทย์ ทางสรีรวิทยา นักปฏิบัติธรรม ถ้าจะทิ้งการพิจารณาร่างกายเสียแล้ว จะเอาอะไรมาเป็นเครื่องดำเนินมรรคปัญญา ร่างกายที่ประกอบขึ้นด้วยส่วนที่เป็นรูป และส่วนที่เป็นนาม ถ้าผู้ปฏิบัติไม่พิจารณา ให้เห็นแจ้งด้วยปัญญาอันชอบแล้ว คำว่านิพพิทาวิราคะนั้น จะไม่เบื่อคลายกำหนัดอะไร นิโรธซึ่งเป็นตัวปัญญา จะไปดับทุกข์ที่ไหน เพราะเราไม่เห็นทุกข์ ที่ดับของทุกข์ก็ไม่รู้ไม่เห็น พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าได้ พระองค์ต้องพิจารณากายนี้ เป็นเครื่องดำเนินมรรคปัญญา เพราะในอุทานธรรม บทว่า อเนกชาติสังสารังเป็นต้นนั้น พระองค์ได้ประจักษ์อย่างแน่นอนว่า การเกิดนั้นเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป พระองค์หักกงกรรมคืออวิชชาเสีย ความเกิดของพระองค์จึงไม่มีต่อไป กงกรรมคืออวิชชามันอยู่ที่ไหน ถ้ามันไม่อยู่ในจิตของเรา จิตของเรามันอยู่ที่ไหน จิตมันก็คือ1 ใน 5ของปัญจขันธ์ อันเป็นส่วนหนึ่งของนามนั่นเอง ผู้ปฏิบัติต้องใคร่ครวญพิจารณาอย่างนี้ จึงจะได้ชื่อว่า ดำเนินตามมรรคภาวนา ไม่มีอารมณ์อย่างอื่น นอกจากกายนี้ ที่จะดำเนินมรรคภาวนาให้เกิดปัญญาขึ้นได้จะเห็นนะครับว่า สิ่งที่หลวงปู่มั่นท่านสอนไว้นั้น ต้นเหตุของความทุกข์อยู่ที่ใจของเรานั่นเองครับ ถ้าไม่รู้ทันใจ กิเลสมันจะคอยลากเราไปทางที่มันอยากได้เสมอ บางวันก็ลากให้โกรธ บางวันก็ลากให้ฟุ้งซ่าน บางวันก็ทำให้เราท้อแท้หรือหลงมัวเมา โดยที่เราไม่รู้สึกตัว เพราะเราเผลอ นั่นแหละครับ คือจุดแพ้ตั้งแต่ต้นเรื่อง การพิจารณากาย ดูใจ มีสติ ไม่ใช่การทำเล่นๆนะครับ แต่เป็นการฝึก เพื่อให้เราควบคุมชีวิตตัวเองได้ ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ สติเปรียบเหมือนคนเฝ้าประตูบ้าน ถ้าเฝ้าดี แค่มีเสียงเคาะประตูก็รู้แล้วว่าใครมา จะรับหรือไม่รับก็อยู่ที่เรา แต่ถ้าเผลอเมื่อไหร่ ประตูเปิดทิ้งไว้เมื่อไหร่ โจรคือกิเลสก็เดินเข้าบ้านหน้าตาเฉย เพราะฉะนั้น ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นเพราะไปตำหนิคนอื่น แต่ชีวิตดีขึ้น เพราะเราเปลี่ยนใจตัวเอง ฝึกให้ทัน ดูให้เป็น เห็นให้จริง ใครดูใจตัวเองได้ คนนั้นก็ได้กำไร ใครมองไม่เห็นใจตัวเอง คนนั้นขาดทุน แพ้อะไรก็ไม่เท่าการแพ้ใจตัวเอง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ